ไป นะสะพานข้างหน้า อืมส่งไปเลย เบรก เป็นไง นะ มันรู้สึกยังไง
มันรู้สึกกระชับแล้วก็ลงไว
อืมอืม
ครับ
มัน มันเหมือนกับไม่เหมือนของเดิมของเดิมมันถ้า
ของเดิมมันจะถ่ายไปข้างหน้าเนาะ
ไถเลยแล้วก็
อ่า
ไถตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืม
ใช่แล้ว เอน่าจะดังกึด
ไอ้นี่มันจะมันมันจะลงทั้งคันมันมันจะเกาะเนินลงเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ยอ่ะลองอีกเนินหนึ่งใส่เลยทีนี้เอาให้เร็วกว่าเดิมแล้วมั่นใจกว่าเดิมแล้วเนี่ย
อ่า ใช่
มันต่างจากของเดิม โอเค เบรก เป็นไง ฮะ
แจ๋วเลย
อะ นี่ถ้าถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกนี่
มาเปลี่ยนนานแล้วครับ
มานานแล้ว <laughs> เราไป ไปคิด คิดแล้วมันไปแบบคล้ายๆกับว่า กระแสนิยมอะ ฉันจะต้องปรับข้างหน้าฉันต้องทำข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อ่า
เออมันก็เลยไปหลงทางอยู่ ระบบจริงๆมันมาอยู่แล้วเนี่ยเอาลอง เอ บี เอส หน่อยเนี่ยที่ทรายเนี่ย ค่อมเลยเหรอ กระแทกลงไปเลยตูม เคยได้ยิน เอ บี เอส ข้างหลังทำงานไหม
ไม่เคยเลยกันนะ
นะ
เคยเห็นแต่ข้างหน้ารถผมอะ
เอออันนี้
เวลากระแทก
อันนี้ข้างหลังมี
ข้างหลังด้วยคือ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 
เออ
รู้สึกอยู่ฮะ
เออของเดิมไม่มีสาเหตุเพราะว่าดัมมันไม่มีแรง
ใช่เพราะดัมเดิมมันแค่ตัวนิดเดียวเอง
มันไม่นิดแต่แต่ว่ามัน <laughs> มันไม่มีแรงจับหรอก
อ่า
สังเกตดูเวลาใส่เกียร์นี่ ตูดกระดกเลย
อ่าใช่ใช่
เออ ไปอีกก็ได้เดี๋ยวไปวาดเอาตรงนี้ก็ได้เออ
ได้อยู่เนาะ
ใต้ต้นไม้ก็ได้เดี๋ยว สวัสดีครับเสีย เสีย เสียอะไรเนี่ยเสียมาเล็กเหรอ เสียเอกวิทย์เสีย บงกฎ เสีย ภากร สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นรีโวฮะใส่แค่ข้างหลังพาโด ข้างหน้าเป็นเดิมแต่เปลี่ยนจานมาแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกมาเฉยๆ แต่ก็ยัง มันยังไม่แก้ต้นเหตุก็เลยต้องมาแก้ต้นเหตุวันนี้ มันแตกต่างกันเยอะไหม
ค่อนข้างแตกต่างเลยครับคือกระชับเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยขาเบรกนี่นุ่มเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดู ขึ้นไปสักร้อยกว่าๆร้อยเศษๆแล้วเราเอาลองเอานิ้วโป้งเท้าแตะดูดิจะรู้สึกยังไง ของเดิมนี่ต้อง กระแทกด้วยฝ่าเท้า <laughs> อ่ะเราลองดู นิ้วโป้งก็พอ ฮะ
หนึบเลย
ฟิลนี้เป็นไง
แจ๋วเลยครับมั่นใจขึ้นเยอะชอบ
ชอบไหม ชอบ <laughs> อ่ะลองดูขาลงอีกดูที่มันจะตอบเราได้ตลอดป่ะหรือว่ามันจะ
<chuckles>
อึกอักและอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งจะติดตั้งเสร็จครับผ้าเบรกยังไม่เต็มหน้าดี เป็นไง มันจะต้องดีขึ้นไปอีกนะ อืม มันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ สมุฏฐานของเหตุมันอยู่ที่ข้างหลังมันไม่มีแรงเบรกมันก็เลยไม่พอ ให้กติ แต่ยอดเอ่อต้นเนินเราก็กระแทกลงไปเลยคันเร่ง ใส่ไปเลยเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องยกเลย กด ทุกสถานการณ์
เอาอยู่ครับ
นะ นี่ถ้ารู้ตั้งนานนี่มาไหม
มานานแล้ว <laughs>
<laughs> ทีแรกก็ใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีใช่ไหม
ใช่ฮะ
เออลุ้นอยู่
มาลองด้วยตัวเองดีกว่าครับ
มาลองเองดีกว่าอืม คือระบบเขาวางมาหมดแล้วมันเหลือแต่ว่าเขาไม่ใส่ไอ้เบรกหลังมาให้แค่นั้นเองเขา ก็เครื่องมันอยู่ที่เจ็ดแปดแสนโลมันไม่พังอ่ะเครื่องดีเซลอ่ะ
ครับ
ทำไงถึงจะได้ไปซื้ออะไรอ่ะทำไงถึงได้ขายอะไรอ่ะ มันก็ต้องให้ไปชนดิใช่ไหม อืม ก็พอเวลาชนขึ้นมาก็ไม่ได้โทษ ไม่ได้โทษว่าเราเตรียมตัวไม่พร้อมไม่โทษว่าบริษัททำรถไม่ดีไปโทษนู่น ดวงไปโทษดวงดวงไม่ดีดวงไม่ได้นั่งด้วยเลย <laughs> เนี่ยสายนี้อืม สวัสดีครับเสีย โอ้โห เสียชูเนตรนะครับสวัสดีครับ ก็ ใครยังไม่เคยลองขับรถ กระบะดิสสี่ล้อก็มาลองดูได้มีรถให้ลอง มาลองดูให้รู้ไว้ก็ได้ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้คันนั้นเขามาลองนะตอนแรกเขาจะมาเปลี่ยนข้างหน้า
ครับ
จะเอาจานอย่างที่คุณใส่มานะ
อ๋อ
ผมบอกเขาว่ามันจะไม่ใช่มั้งแล้วของเขาปั๊มรุ่นแรกด้วยอ่ะ ผมบอกไม่ใช่หรอกผมก็เลยให้ไปลองขับรถผมดูเมื่อวานกลับไปไม่ได้ตั้งหลักวันนี้กลับมาใหม่เปลี่ยนหน้าหลังเลย <laughs> เขาคุยให้ฟังไหม
ต้องต้องมาลองด้วยตัวเองก่อนครับ
ต้องมาลอง มีอีกคันหนึ่งล้อใหญ่ๆเลยเมื่อกี้รีโว่เพิ่งเข้ามา โอ้โหยางเบ้อเร่อเลย
ใช่
อย่างนั้นก็ล้อลังโอ๊กเลยนั่นน่ะ ผมเคย test ที่คันหนึ่งแล้ว ล้อใหญ่ขนาดนั้นสามสิบเจ็ดนิ้วอะ ยาเบรกนี่ล้อยางร้องโอ๊กโอ๊กเลย ขอ ไลค์ผมนิดนึงครับ กดแชร์ให้ผมหน่อย เขาจะได้รู้กันว่าความปลอดภัยมีจริงในรถกระบะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไม่ต้องรอดวงช่วย
สวัสดีครับ
ครับใส่นี่ คันนี้ใส่แค่ข้างหลังนะข้างหน้าไม่ได้ทำอะไรข้างหน้าวันนี้ แค่เปิดออกมาเช็คเฉยๆ ใส่สายถักด้วยป่ะเนี่ย
ใส่ใส่ถักเลย
อ๋อสายถักด้วยครับ โอเค อืม มันกระชับใส่สายถัก มันไม่บวม เดี๋ยวเข้าข้างในเลย ให้เขาเช็คอีกรอบหนึ่ง เข้าไปเลย อ้าว ฟอร์จูเนอร์คันนั้นออกไปแล้ว นั่นนะเข้าไปเลยตรงไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาขึ้นเช็คเบรกมืออีกทีหนึ่ง โอเค ตรงนี้ครับ สรุปแล้ว โอเคนะ
โอเคเลยครับ
ผ่านนะ อืม
แจ๋วครับอย่างที่ควรจะเป็น
ไม่ เออเออไม่เสียได้ตังค์ ไม่เสียได้ตังค์แล้วก็ ตังค์ที่ต้องเสียนี่คุ้มไหม
ผมแน่นอนครับลองมาลอง
ครับผม ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ
ครับผม
อย่าลืมนะหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นโลมาเช็คครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
หรือปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย จาน NEXZTER ข้างหน้าเดิมเปลี่ยนจานเป็นเจาะรูเซาะร่องมา โอเค ขอบคุณครับ คันนี้กำลังจะขึ้นลิฟต์แล้วฮะ ขอบพระคุณครับ ทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับเอ่อเสี่ยสมชาย เดี๋ยวยังไงดูย้อนหลังครับ วันนี้ไป test คันนี้มาฮะ ใส่ดิสใส่เบรกพราโด กระบะมีดิสยังไงดูก็ดูเท่ฮะ ดูดีแล้วก็ใช้ดี ขอบพระคุณครับ